สวัสดีครับ อยู่กับ Crypto Senpai นะครับ กับเกม WOTV FFBE เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวดูอายากะเอาลง arena กันนะครับ ก็ตอนนี้ผมปั้นอายากะมาได้เลเวล 84 และปลด LB ได้เท่านี้เองของเพชรยังไม่พอนะครับผม ที่จะปลดถึง 5 5เขาเรียกว่า 5 อะไรอะ LB level 5 แล้วกันเนาะ Limit Break level 5 ไป ก็ก่อนที่จะเอาอายากะไปลง arena เดี๋ยวไปดูก่อนละกันว่าผมอัพอะไรยังไงไปบ้างนะครับ ส่วนพวกอาชีพนะครับ ผมอัพแค่เลเวล 12 นะ ตอนนี้นะ ก็คือจะเอาแค่ปลดล็อกไอตัว skill สูงสุดของแต่ละอาชีพเขาเท่านั้นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดของ ability เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวขอแยกเปิดให้ดูตามอาชีพไปนะ เอาอาชีพไอ้นี่ก่อน อาชีพอะไรวะ whitemage ป่ะ whitemage Cure ตรงนี้ผมก็อัพอยู่ที่ 17 จริงๆจะอัพ 20แหละครับนะ ไว้เผื่อมันจะได้ใช้หลายๆสถานการณ์ คือเวลาจะ heal สักทีหนึ่งเนี่ย AI มันจะได้มีตัวเลือกเคียวให้เลือกใช้นะครับ ที่มันแบบเหมาะสมตามสถานการณ์ โอเคป่ะ คือมันเหมือนกับว่ายิ่งถ้าเกิดมันใช้ คือถ้ามันอยากจะ heal แล้วบังเอิญว่าเป้าหมายอ่ะเสียเลือดน้อย มันก็จะได้เลือกเคียวแทนนะครับทำไม เพราะผมจะได้save TP เอาไว้อะไรแบบเนี้ย คือเหมือนกับแบบแกมบังคับ AI นิดๆหน่อยๆนะ โอเค ถัดไป Protect ผมอัพ Protect ครับ อัพ 20 ด้วย Protect นี่มันก็ใช้ตอน Arena ตอนที่มัน AI เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะเราต้องเลือกเป็น White Mage นะ มันถึงใช้ Protect ให้นะ โอเค ถัดไป Regen ตรงนี้ผมอัพเต็มสุดนะครับผม มันเป็น skill หลักเนี่ย มันมีกรอบอย่างเงี้ย เห็นนะ อย่างนี้คือ skill หลัก ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็น sub job ไหน มันก็ยังสามารถใช้ skill นี้ได้ ผมก็อัพเต็มไปเลย 20 นะครับผม Regen มันทำอะไรได้บ้าง มันก็เด้งเลือดนะครับ 3 turn นะนี่นะครับ ใช้ TP 25 ใช้ได้ 2 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้นะครับ นี่ครับ รอบตัวครับ ถัดไป skill ถัดไปของ White Mage ผมอัพคูลาก้าด้วยนะอันนี้เอา 20 เหมือนกัน AI มันจะได้มีตัวเลือกในการเลือกใช้ถ้า heal ใส่เป้าหมายนะ จะได้ใช้แบบเหมาะสม ถ้าเลือดเสียเยอะก็จะเลือกคูลาก้าไปก็ว่ากันไปนะครับ ใช้ TP เยอะขึ้นมาหน่อย โอเค ถัดไป Regenerator นี้ผมอัพไว้งั้นแหละ จริงๆ ไม่ได้เอามาใช้หรอกนะ มีอะไรอีก ที่เป็น whitemage เอซูน่าก็ติดอย่างนั้นอะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เน้นมัน แต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์ เมื่อใดที่เราเปลี่ยนเป็น whitemage เราจะได้มีเอซูน่าไว้คอยรักษาการผิดปกติ นะครับของตัวละคร คูราด้านี่ผมก็อัพไว้เหมือนกัน AI จะได้มีทางเลือกในการเลือกใช้ skill heal เพิ่มเลือดให้กับพวกปาร์ตี้แล้วนะ แต่ผมเอาลำดับความสำคัญไว้หลังๆ ไม่รีบให้ 20 ถัดไปครับ เชลผมก็อัพนะ เหมือนกันลำดับความสำคัญไว้หลังๆ ไม่รีบ นะ เอาไว้ทำอะไรก็ไว้ให้มันเชลใส่ตัวละครเราไง จะได้เพิ่มพลังป้องกันเวทมนต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเชลคือป้องกันเวทมนต์ protect คือป้องกันกายภาพ ถ้าเกิดผมผิดก็รบกวนคอมเมนต์แก้ด้วยนะครับ ต่อไป ทางนี้ผมไม่ได้อัพเลยคิวล่านี่ผมก็ยังไม่ได้อัพ มันเป็น heal ระดับ S อะแต่หลายตัว ผมมีอันอื่นแล้วไง คือหมายความว่า ผมจะบังคับ ไม่ให้ AI มาใช้คิวล่า คือ heal ระดับ S small แต่ว่าได้ทั้งหมด 1 2 3 4 4 เป้าหมายเงี้ย มัน เอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่าเนี่ย บังคับให้มันมาใช้คูลาก้าดีกว่า heal 4เป้าหมายเหมือนกันแต่แรงกว่า ใช้ TP 34 ใช้เยอะกว่าก็จริง แต่มันแรงกว่า แล้วทำไมผมถึงไม่อยาก ให้ AI มาใช้คูล่า เพราะว่ามันฮิวแรง คือมันฮิวแค่ระดับ S อะดูนะ ฮิวแรงเท่าเคียวอันเนี้ย มันก็เลยแบบ ไม่เอาอะ TP 12 ให้ใช้คิวดีกว่า แค่ต้องฮิวเบาๆ ไม่จำเป็นต้องฮิวหลายตัวหรอก ฮิวตัวเดียวก็พอ ใช้คิวอย่างเดียวดีแล้ว โอเคปะ ถัดไป skill อะไรอีก Full Life แน่นอน skill หลักอัพเต็ม นะครับ แต่ว่า JP ยังไม่พอ ถัดไป Raise Raise นี่ผมก็อัพเหมือนกัน คือหมายทำไมต้องอัพ มี Full Life แล้วไม่ใช่เหรอทำไมต้องอัพ Raise อีกล่ะ เพราะว่า เวลาที่เราเปิด auto อะหรือลง arena อย่างเงี้ย แล้วเราเลือก อาชีพเป็น whitemage อะ เวลา AI มันเจอศพ อยู่หนึ่งศพเนี้ย มันอะจะเลือกใช้ Raise ก่อน ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าลึกๆทำไม ที่ผมสังเกตดูอะผมเห็นมันใช้ Raise ก่อน นะครับ ฉะนั้นก็เลยอ่ะโอเค ก็อัพ Raise ติดไว้แล้วกัน นะ ไม่เสียหายอะไร แล้วก็ Holy ผมไม่อัพเลย ผมไม่รีบเลย เพราะว่า AI ของอายากะครับ มันจะ เลือกการโจมตีไว้สุดท้าย คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใครจำผิดถ้าใคร มีความรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับ คือ AI อายากะมันจะเรียงลำดับเป็นว่า มันจะ buff ก่อน แล้วก็ค่อย heal แล้วก็ค่อย debuff แล้วค่อย attack นะครับ มันเรียงลำดับแบบนี้ ลำดับการใช้ skill ของอายากะ ผมแอบไม่มั่นใจว่ามัน heal ก่อนหรือ buff ก่อน นั่นแหละ มันสลับอยู่ประมาณนี้แหละ ฉะนั้นผมอัพ Holy ไว้ แล้วถ้าผมลง Arena หรือเปิด auto อายากะจะแทบจะไม่ได้ใช้ skill โจมตีเลย ถ้าเราเลือก White Mage แต่ถ้าเราเลือกเป็นอาชีพอื่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ผมพูดถึง White Mage ก่อนนะ แล้วถัดไป อายากะบางครั้งผมก็เลือกอาชีพรองเป็น timemage นะครับ ผมเลือกเป็น timemage แต่ลำดับ AI ก็เหมือนเดิมนะ buff ก่อน heal แล้วก็ debuff แล้วก็โจมตี ฉะนั้นที่ผมเห็นน่ะอายากะขอพูดแค่ทีมผมนะอายากะที่ลงกับทีมผมเนี้ย ผมอะไม่ได้คาดหวังหรือไม่ได้ต้องการให้อายากะมันทำ damage อะไรเลย ไม่ต้องการให้มันโจมตีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเมื่อไหร่ผมจะเอาอายากะเข้าทีมก็คือเมื่อตอนที่ผมต้องการพวก buff พวก heal ฉะนั้นนะครับผมก็เลยไม่เอา Holy ไม่อัพไม่รีบอัพท้ายสุดก็ต้องอัพแต่ไม่ใช่ตอนนี้ คงรออีกนาน จนกว่าจะมีนั่นน่ะเปิดปิด skill ได้เหมือนเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ผมค่อยกลับมาอัพก็ยังทัน โอเค จบแล้วนะสำหรับ ability สำหรับ White Mage ที่ผมอัพต่อไปผมขอพูด timemage นะครับ timemage skill ไล่ไปทางขวามี Comet Comet ตอนแรกเนี่ยผมอัพเต็ม เพราะผมเอาอายากะลงปาร์ตี้อ่ะแล้วผมก็หวังให้มันทำ damage ด้วย ผมก็เลือกให้เป็นอาชีพเป็น timemage แล้วก็อัพ Comet ไป จริงๆแล้วท้ายสุดอย่างที่ผมบอกอะอายากะลงปาร์ตี้ผมเมื่อไหร่ไม่ได้เป็นตัวทำ damage แต่ไม่เป็นไรอัพไว้ก็ไม่เสียหายหรอกใครอยากอัพก็อัพได้ไม่มีปัญหานะ Slow ผมยังไม่อัพ อัพมามันวุ่นวายนะครับ มัน debuff ก็จริงแต่ว่ามัน เธอต้องเลือกอะให้อายากะ buff เพื่อนร่วมทีมดีกว่าให้ไป debuff ศัตรู ผมก็เลยไม่อัพนะถัดไป timemage มี skill อะไรอีก Immobilizer นี่อัพแค่เป็นทางผ่านเฉยๆ มีอะไรอีก Meteor Meteor นี้ก็เหมือนกันอ๋อวันนั้นมือลั่น แค่อยากรู้ว่ามันจะแรงไหม พอเอาไปลองแล้วก็งั้นอะเลเวล1เหมือนกันครับ skill โจมตีอายากะผมไม่รีบอัพเลยถัดไป timemage มีอะไรอีกที่ผมอัพ Heart นี่ผมอัพเต็มนะครับ ก็รู้กันอยู่แล้วเพิ่ม AGI นะ โอเค มีแค่นี้ skill Float Float นี่เป็นแค่ทางผ่านเฉยๆ ทางผ่านเพื่อไปเอา stat เอ้ย อัพอันนี้ก่อน เอา luck มาก่อนอ๋อเดี๋ยวก่อนก่อนไปขอโทษที ability set เดี๋ยวตอนแรกผมจะลองเอาอายากะลง arena แบบที่เป็น whitemage นะครับ support skill ผมมี Emerald Echo กับ Speed Cast 2 skill นี้มันคืออะไร Speed Cast ก็คือ ลดระยะเวลาการไล่ นะครับ Emerald Echo ก็คือเพิ่มระยะเวลา buff หรือ debuff ที่อายากะเป็นคนไล่เงี้ย1 turn ฉะนั้นยกตัวอย่าง Shell มันคงอยู่3 turn อายากะไล่ Shell ปั๊บ ตัวละครนั้นจะได้ Shell 4 turn อย่างเงี้ย support ผมใส่งี้ Reaction ผมใส่ Slow Counter ทำไมใส่ Slow Counter วะลืม คือผมไม่ค่อยซีเรียสเกี่ยวเรื่อง ไอเนี่ย พวก Reaction Skill อ่ะ เพราะว่าอายากะโดนทีเดียวไงก็ตายอยู่แล้วใน arena ณตอนนี้ แต่อนาคตไปเล่น PVP ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น PVP ไงอายากะของผม โอเค ไปลง arena กันครับ นี่ครับ ขอบอกไว้ก่อนอายากะก่อนนั้นเนี่ยผมเคยเอาไปวางตำแหน่งตรงนี้แล้ว ตัวที่3อ่ะ แล้วเลือกเป็น whitemage อ่ะ แม่งไม่เดินไปไหนเลยเว้ย ยืน buff ตัวเองอยู่นั่นแหละ จนเพื่อนเนี่ย ลุงกับ N เนี่ย เดินไปฟันจนตายห้วนหมด เดี๋ยวลองมาดูกันเลยดีกว่า จัดลำดับแถบนี้แทนจะเป็นยังไง นี่ครับ อาวุธอุปกรณ์เป็นประมาณนี้ ที่ผมใช้นะการ์ดเป็นอย่างนี้ ผมเน้นสายหลบนะครับ แผนคือ ให้ N ดูดตีนมา แล้วอายากะก็จะได้มีที่ให้ เดินได้ buff ได้ heal ได้ ลุงจะได้มีที่ให้เดินได้ โจมตีได้ 1,800 โอเค ปรับ speed ก่อน เดี๋ยวพากไม่ทัน โอเคครับ ฝั่งนู้นเร็วกว่าครับ เริ่มก่อนครับ เร็วกว่า3ตัวเลยเว้ย โอเค ลุง buff หลบ เคอเรตเอ็น อายากะ buff อะไร buff ลูน่า ลูน่าไอ accessory อุ้ยโดน อุ้ยไม่ตายเว้ย ดูตีนไป ดีมาก เฮ้ย ทำไมคิดต้นมันอึดจัง เอาเอ็นเดินลงล่างอย่างนี้ป้าเมย์ก็ตามไปยิงเอ็นป่าวะ โอ้เชี่ยอายากาโดน แย่แล้ว ทำอะไรได้บ้าง โดน flare เข้าไป โอ้ยเอ็นติดเคอร์เลตแล้วซวยละชีวิตสุดท้าย เอาล่ะ หยุดป้าเมย์ได้ ลุงเราเดินทำเกมทันไหม โอ้ไม่ทันครับ เอ็นล่วงก่อนครับ ลุงยังไม่ทันข้ามเข่าครับ เอาล่ะ ลุงฝั่งนู้นเดินขึ้นมาโดนเราสอยก่อนสิ โอ้ย เราเป็นไง เราจะไปไหม เรา อ้าว มันไม่ถึง มัน AP หมด โดนทีอย่างเงี้ย โดนลุง เรียบร้อย แหม เห็นไหม เอ็นดูดตีน ตัวอื่นพอมีทางเดิน อันนี้อายากะเราโดนป้าเมย์มันทะลุมาฆ่าซะ สวยเลย ไม่เป็นไร work ป่ะวะ ขออีกที หาทีมพลังเยอะกว่านี้แป๊บหนึ่งนะ ลองดู ไปครับ เดี๋ยวมาดูอายากะ AI ใน Arena กันนะครับ ที่อาชีพ whitemage นะครับ ครับ ฝั่งนู้น buff ครับ ฝั่งเราก็ buff ไม่น้อยหน้าครับ อายากะมาลูน่าก่อนครับ ใส่ Trust ของป้าเมย์ไปครับ นึกว่าจะโดนยิงข้ามเขา เอาละโดนดูดตีนฝั่งนู้น โอ้ ดูดตีนได้โอเค อายากะมา buff อะไร regen ว้าวอายากะว้าว regen ไปหนึ่ง ลุงทำหน้าที่ไม่ตายชิเป่งแล้วโดนสวน โอ้ยเกือบ อ้าว taunting ได้เก็บได้หนึ่งศพครับ อายากะมี regen อ้าวมี heal ขึ้นมาเลือดเต็มอ้าวอายากะอึดกว่าที่คิดไว้โดนลุงฝั่งนู้นยิงไม่ตาย มาดูดตีนไปเอ็นอายากะทำไร เดินเหยินไป regen regen ข้างหลังเอ็นก็ได้ไหม เดี๋ยวโดน skill หมูล่วงเลยนะ มอนโตมีเคอร์เลตครับเอ็นเราดูดตีนไปอายากะทำไร โฟกัสอายากะ ถึงอายากะไหมถึง protect whitemage เพิ่งได้ protect เอง อาจจะเป็นเพราะว่าติด trust ของป้าเมย์อยู่ที่ใช้ลูน่า โอเคประมาณนี้นะ whitemage นะ ของอายากะที่ลง arena เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น timemage นะครับ เดี๋ยวลองดู AI เปลี่ยนจาก whitemage เป็น timemage ก่อน เพื่อเอา AI ให้ดูกัน เฮ้ย มีอายากะเหมือนกันเว้ย อยากรู้เหมือนกันฝั่งนู้น AI เป็นยังไง นะครับอายากะกับอายากะครับ สองฝั่งมีคนละตัว ป้าเมย์เดินมากาทำเกม ลุงฝั่งนู้น buff เหมือนเดิม ลุงเราทำไง ข้ามฝั่ง โอ้โห โดนยิงสวนป่าวะเนี่ย engelbert มาโดนยิงสองตัวที่ว่างี้ ayaka buff attack magic แล้ว ต้องเอา trust ของป้าเมย์ออกว่ะ ดูท่าไม่ work แล้ว เอาเว้ย engelbert ดูตีอย่างเดียว โอ้โห ทำไมลุงผมไม่มี AP เอาป้าเมย์ไม่ลงก็เจ็บเองดีครับแบบเนี้ย โอ้รอดไปครับ ดี speed เร็วกว่า high end ได้อยู่ โอ้โห engelbert ยังทำหน้าที่ดูดตีเหมือนเดิม ไอากาศฝั่งนู้นนี่มี haste แล้ว ฮาสฮาสฮาส haste ไม่รู้ออกเสียงไงไม่รู้ช่างแม่งเถอะตอนเนี้ย เอาล่ะครับ ต่างคนต่าง buff อายากาทำไร อ๋อ comet ใส่ timemage ใช่ไหมอ้าวหลบได้ เอ็นเราดีครับ หลบเก่ง taunting ไปดึง haste ออกมาได้ครับฝั่งนู้นสองดึงตุดึงตีได้อยู่เอาไฮเอ็นฝั่งนู้น engelbert ไอ้ลุงตายแล้ว ไอ้แม่งมาชุบป้าเมย์ไอ้เหี้ย แล้วไปไม่รู้ก็มายิง โอ้ล่วงไปครับ เอ็นเรา อือหือดีครับ ลุงเราเก็บได้ ต่อไปป้าเมกะยิงโอ้โห flare ตายไปครับ เป็นไงอายากะพลิกเกมชุบ full life ขึ้นมาป้าเมยิงกูตายสงาน นี่แหละ เมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ไหมว่า ทีมผมอะเสียศูนย์ไปเพราะว่าลุงผมอะดันทะลึ่งไปหลงกลคือไปเดินชิดเขาเพื่อยิงข้ามเขาใส่ลุงฝั่งตรงข้ามก่อน ไอ AI เดินแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีกับทีมของเราเองนะ ฉะนั้นน่ะเดี๋ยวต้องหาทางแก้ เพื่อไม่ให้ลุงเราเดินเหยินไปชิดเขาก่อน เพราะว่า เวลาเลเวลสูงๆกันเงี้ยลุงเลเวลสูงๆอ่ะมันยิงทีเดียวกันไม่ตายเว้ยแล้วเราโอกาสโดนยิงสวนน่ะ มันมีอย่างที่เห็น นะมันก็ต้องไปวัด AGI คือไม่ควรเอาง่ายๆไม่ควรให้ลุงเราไปเปิดก่อนอยู่ชิดขอบเขา นะครับ เมื่อกี้ลุงเรายืนตรงกลางเหรอปรับไงดีวะ ปรับไงดีวะ ลุงเราโดนฝั่งนู้นลุงยืนอยู่ข้างล่างมันเลยขยับมาได้ถ้าเราอายากะมายืนกลางมันจะเดินมา buff engelbert ที่อยู่ใกล้หินเอาอายากะยืนล่างไม่ได้เดี๋ยวมันจะยืน buff ตัวมันเองอย่างเดียวเอาอายากะยืนกลางเหรอ ลองดิไปอายากะยังเป็น timemage อยู่นะครับโหดดีครับทีมนี้ มาดูอายากะ AI ยืนกลาง timemage โอเค แรมซ่าเนี่ยมาล่อชิดเขาอีกแล้วคือ AI มันเป็นแบบนั้นน่ะลุงเราติดกับปะวะ เอ้ยลืมถอดทัสนั่นไงลุงเราติดกับอีกแล้ว โดนสวนเนี่ยเห็นนะแล้วฝั่งนู้นมีแรมซ่าด้วย เนี่ย ไปเห็นนะ ไม่ work เลยแบบเนี้ย ไงดีวะ ชุบไม่ติดอีกเห็นป่ะ ชุบเปล่าวะเมื่อกี้ดูไม่ทันลืมปรับ speed อีกกู แพ้อยู่ดีอ่ะไม่น่าพลิกหรอก คือถ้าจัดทีมแบบไหนถึงถ้าเกิดผมเอาอายากาศลงผมจะเหลือลุง คนเดียวที่จะเป็น damage เนี่ยถ้าเกิดผิดพลาดแบบเนี้ยโอกาสแพ้ก็สูง เฮสอะไรลูก ไป ไม่ต้องบรรยายอะไรมากเนอะเห็นกันอยู่ เดี๋ยวตาหน้า เอาอายากะยืนล่างแต่ ให้อายากะเป็น timemage ลองดูที่จะเป็นยังไงจะแย่เหมือน whitemage ไหม โอ้ยเปลี่ยนเอานี่ก่อน เอาทรัสป้าเมออก ไม่ได้ไม่ได้ ใส่อันนี้แล้วจับใส่เสื้อ เสื้อยังทำไม่เสร็จ แต่ใส่อันนี้ก่อนดีกว่าไปครับลองดูครับ อายากะ timemage ยืนเลนล่างครับ จะยัง buff ตัวเองตลอดหรือเปล่าไปดูกันครับผม เราไปกด NC ตัวเดิมได้ไหม สวยไป มาครับ ลุงเราเปิดก่อน Evasion engelbert ลูฝั่งนู้นไปเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวแรมซ่ามาเดินชิดเขา อ้าวแต่อายากะเราเร็วกว่าเว้ย เอาเว้ย แลลิคายไป อ้าว เฮสไป engelbert นั่น เอาอีกแล้ว เหมือนเดิม เจอหลอกเหมือนเดิม แล้ว engelbert เราวิ่งไปทางนั้น ตายสิ ไปครับ เดจาวูครับ เอาหลบได้ เอาเว้ย อาจจะได้ โอ้โห ข้างบนมีการต่อสู้เกิดขึ้น ข้างล่างเปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้ว ลุงกู โอ้โห ทันดิ้งเบรก ไม่ตาย ฝั่งนู้นแม่งป้าเมย์อึดว่ะ ไอกะฮิวไป เอามา เก็บป้าเมย์ไปก่อน เอาเว้ย แรมซ่า เอาล่ะ ซันดี้ที่ฮิวแม่งใช้ทำถ้วยอะไรไม่รู้ ไนเวลไปครับ โอ้โห เกมเมื่อกี้พลิกได้เพราะว่าลุงผมยังไม่ตาย เห็นไหม พอเจอแบบนี้แล้วแบบแม่ง คิดไปคิด เอ้ย เดี๋ยวสรุปก่อน อายากะเป็น timemage ยืนข้างล่าง ไม่เสียหายนะ คือมันไม่ได้ยืน buff ตัวเองอย่างเดียวนะครับ เพราะทีมเป็นอย่างเงี้ย มันให้ผมลังเลเลยว่ะ ว่าการที่เราจะมีลุงตัวเดียวอ่ะ เป็น damage dealer อ่ะ มี damage 1 tank 1 heal 1 มันอย่าเพิ่งเรียกว่าไม่ work เลยดีกว่า เรียกว่าตัวผมเองยังหาวิธีการจัดทีม การใส่ของแล้วการวางตำแหน่งสำหรับทีมแบบเนี้ย น่าจะยังหาจุดไม่เจอนะ คือยังบังคับ AI มันได้มันไม่ได้ดังใจ นี่ครับ bonus track เดี๋ยวเอาทีมนี้ลงแทน นิดนึงแผนผมอะ่ะ เหมือนเดิมครับ N ไว้ดูดตีนนะ N ไว้ดูดตีน แล้วก็ป้าเมย์ยืนตรงกลาง เพราะว่าเคยลองหลายทีแล้ว เอาป้าเมย์ยืนข้างบนอะ่ะ ป้าเมย์เดินแหลมเดินเหยิน ไปโดนยิงโดนฆ่าก่อนเรื่อย ฉะนั้นผมไว้ตรงกลางก่อน เดี๋ยวดูนะครับว่า AI มันเป็นยังไง ส่วนลุงอะ่ะ ผมไว้ข้างบน แต่ลุงอ่ะจะไม่เดินเหยินออกไปให้ถูกฆ่าก่อน เพราะว่าลุงอ่ะมันจะเดินลงมา buff ไอ้ buff เพิ่มหลบหลีกอ่ะ evasion อ่ะ มันจะเดินลงมา buff ให้ป้าเมย์ก่อน ไม่ใช่เดินลงขอโทษ มันจะเดินขึ้นเขาตามป้าเมย์ไป buff ให้ป้าเมย์เดี๋ยวอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่ปล่อย AI ไปครับ รีให้เลยอารีนาค่า attack เยอะดีนี่เดี๋ยวปรับ speed ก่อนนะไม่ทำเดี๋ยวป้าเมย์ผมจะเดินขึ้นเขาก่อน คือพอผมไว้ตรงกลางอ่ะป้าเมย์มันก็เลยยังไม่ค่อยเหยินมาก เห็นนะลุงผมเดินขึ้นมา buff evasion ให้แล้ว โอเค ถัดไป เดี๋ยวลุงผมไอเอ็นผมก็จะเนี่ยเคอร์เลตแล้วก็เดินตามมาทีหลัง เดี๋ยวค่อยดูนะ ป้าเมย์เยินไปแล้วไง แต่ป้าเมย์ผมเร็วไง ก็เลยได้ยิงก่อน อย่างน้อยอย่างน้อยๆอ่ะป้าเมย์จะเก็บได้ประมาณ1ศพ แล้วมันก็จะตาย <laughs> ประมาณนี้ นี่ แล้วที่เหลือนี่แหละครับ ก็จะ engelbert เดินมาทันและก็จะคอยดูดตีนให้ เห็นนะ เนี่ยเห็นนะ ลุงผมก็จะโล่ง ปลอดโปร่ง อุ๊ย ดูดไม่ถึงตัวขวานเมื่อกี้ นี่ เนี่ย ประมาณเนี้ย คือผมก็ไม่ได้บอกว่าทีมเนี้ยมันดีที่สุดนะ เพียงแค่ว่าผมอะเจอวิธีการใส่ของเจอการวางตำแหน่งที่มันเหมาะสมกับตัวละครแบบนี้ทีมนี้แล้วไงครับ มันก็เลยดูค่อนข้างแบบดีหน่อยดีกว่าทีมที่มีอายากะเมื่อกี้ ทีมที่มีอายากะเมื่อกี้นี่ผมก็ยังแบบยังไม่เจอหนทางที่มันชัดเจนที่มันเหมาะสมที่มันดีจริงๆนะ ฉะนั้นก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นแนวทางให้ทุกๆคนลองดูไปใช้อ้างอิงในการจัดทีมในการวางแผนนะครับ ที่จะเอาอายากะลงหรือไม่ลง แล้วถ้าลงไว้ตรงไหนใส่ของอะไร ใช้อาชีพอะไรดี ลองดูไว้เป็นวิทยาทานละกัน ยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะ ที่ช่อง Crypto Senpai Channel ใน YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากได้คอนเทนต์หรืออยากให้รีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกผมละกัน เดี๋ยวผมจะลองดูนะ อันไหนทำให้ได้ เดี๋ยวทำให้เลย ยังไงวันนี้ลาไปก่อน บาย